การภูมิวว่าเล่าบรรยากาศมาี้นี่แต่การนั้นเมื่อบีเฟสตาโอ้หจริงๆแล้วมาวันนี้คือคนเยอะมากเลยเนาะใช่เห็นว่าข้างนอกฝนตกเราก็ยังดีใจที่มีแฟนๆให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอีกงานหนึ่งที่การขับของเราก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราและทางบีเฟสตาด้วยครับผมก็ต้องบอกว่าเราสองคนก็เป็นคนที่ใช้บักของบีเฟสตาอยู่แล้วเพราะความรวดเร็วของมันความสบายในการใช้และก็ความสะดวกของมันครับผมก็เลย มันเป็นออปชั่นที่เรารู้สึกว่าเราใช้ได้ง่ายเราพกพกในรถเร,เ,รนเราใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับก<ถ>็บอกว่าไปใช้สตาร์เดินทางไปต่างประเทศเป็นแฟนมิสติ้งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ครับ<ช><ช>มีครั้งที่ผมจำได้เลยผมไปแฟนมิทีญี่ปุ่นก็คือตอนนั้นผมมาเอาลืมเอาคลีนซิ่งไปแล้วผมคิดใจว่าเอเราจะทำยังไงดีนะที่แบบว่ามันจะสะดวกรวดเร็วเราก็ไปเซเว่นเขาบอกว่าเรไปซื้อไปเติมต่ามัใช้ก็ตอบโจทย์มากเพราะตอนนั้นมีงานแฟนมิต่างประเทศสี่วันติดก็ได้ใช้สี่วันติดเลยอืันนี้ต่างเลยครับ วน,น,นกกิจกรดีๆเพื่อแบบอาจจะได้ไปรัวันหรือสําสำหรับคนใช้ที่อยากจะาม,มาใช้อะไรครับผมก็ขอฝาก Bifesta Mycela l Cleansing Sheet <c oughs> ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโลิตักที่พวกเราสองคนใช้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆก็เลย <c oughs> อยากจะลองมานำเสนอให้ทุกคนล,ลองใช้กันะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ พูดถึงแฟนมิทติ้งเราก็แฟนมิทติ้งรอบมาแล้วหนึ่งรอบใช่ไงคะไปธรรมชาติก็ล่าสุดก็โดนภัยธรรมชาติไปครับผมเราสองคนจริงแล้วต้องไปแฟนมิทติ้งที่ฮ่องกงเมื่อวันที่3 4 5กันยามาแต่ว่าดันโดนไต้ฝุ่นระดับสิไปซึ่งเป็นรอบแรงที่สุดในหลายปีเลยก็ไฟโดนแคนเซิลทุกอย่างโดนแคนเซิลหมดเลยครับผมเป็นแค่คอนขณ์ผิดเขายังไงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเขาติดต่อมาอย่างไรบ้างคือจริงแล้วตอนนั้นเราก็แบบ เห็นข่าวเนาะก็กังวลกันอยู่<ช>แล้วเพาเห็นแบบเฮ้ยมันเบอร์5้าขึ้นไปเบอร์6เบอร์6ขึ้นไป 7, 8, 9เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะไปกันได้จริงแบบวะแล้ววันวันสวันก่อนไปก็ความกังวลของพวกเราก็ได้กลายเป็นจริงก็คือไม่ได้ไปกันจริงๆครับผมมีผู้ใหญ่ก็บอกว่าคือปัญหาไม่ได้ไปใช่ด้วยความที่ไฟ์ถูกแอนเซิรด้วยอะไรที่ถูกแคนเซิรเนาะก็ ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆเหละมันเป็นภัยธรรมชาติมันนอกเหนือการควบคุมของทุกคนเนาะได้พูดคุยกับทางแฟนคลับทางขนางโน้นว่ายังไงบ้างครับก็เสียดายกันครับผมก็ได้ดูในคอมพิวเตอร์ได้ดูในอะไรก็มีแต่คนเสียดายครับแต่เขาก็เข้าใจกันว่าแบบเฮ้มันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายจริงๆนอกจากที่ไฟเราไปแล้วอันตรายด้วยการที่พวกเขาออกจากบ้านมันก็อันตรายสำหรับเขาด้วยนะตอนไม่ได้บอกอะไรพวกเขาไปไหมครับแบบหรือส่งคมห่วงใยไปไหมอะไร จริงๆแล้วเราสองคนก็เป็นห่วงคนทางโน้นมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเพราะว่าคือภัยธรรมชาติเนาออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ประมาตลาดใช่แต่พอมันซาแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดึ้นก็ดีใจก็อย่างช้อยทุกคนปลอดภัยเซฟครับผมยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ได้ปหาทุกคนแน่นอนครับอ่าใช่คือพบามีไม่ได้ถูกแอนเซิลครับมีถูกเลื่อนจฉยๆใช่ใช่ใช่เรงนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับก็แฟนๆฮ่องกงก็ยังไม่เจอพวกเราแน่นอนการบัานมันเลื่อนชัดเจนอยังคร อ,อันเรื่องนี้เราสองคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันรต้องอยู่ที่าทางผู้จัดงาน,นแล้วก็าทาง ทางเขียนมีใช่ทางใช่เล้วว่าเขาจะจัดงานออกมาอีกทีเป็นยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไรอย่างมูลค่าที่เราเตรียมงานไปก่อนหน้าความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นนะครับเราจะทราบหอม่่ไเออก็ก็คงมีแหละครับผมแต่ว่าทางนี้เราก็ไม่ทราบว่ามีสิ่งอย่างนี้ใช่ครับใช่ก็จะเป็นส่วนของขั้นหลังซ้อใช่ครับนเป็นั้นของข้นจังกัดใช่ครับผมแต่ว่าในพาร์ทของพวกเราเราก็ทำไปเต็มที่ครับแต่เร็วเร็วนี้มัจะตัดเต็้มครับอาทิตย์นี้ใช่ก็สักสัปดาหิตย์หนึ่งแหละครับเร็วๆนี้เราพวกเราก็อยากไปให้มมัันนเเรร็วทีี่่สุดยแหละคบผ อยากทิ้งช่วงไปนานเดี๋ยวคนหนึ่งจะคิดถึงเราแต่ได้ไปอีกสองสามวันที่อาทิตย์หน้าจะมีงานใหญ่ของของทัพต้าสังกัดใช่ครับผมจะมีจีเอ็มทีวีเฟรดเดออินแบงคอกครับผมวันที่เท่าไหร่นะวันที่24กันยายนนี้นะครับก็ใกล้ๆนี้เองที่อุทยานหอครับผมก็สามารถมาจอยกันได้ครับมาดูพวกเราไลฟ์เป็นทีมรุ่นแทนท่านผังชอว์ผู้เราใช่ครับผมเห็นพราะว่าแฟนๆก็ ให้กําลังใจกันเยอะอยากเห็นโชว์ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้บางคนก็บอกว่าสปอยหน่อยแต่ว่าถ้าสปอยแล้วก็ไม่สนุกนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับเราด้วยความที่ว่ารูปแบบแฟนมิทติ้งเนี่ยเราสองคนไม่เคยมีการจัดในไทยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตและก็เป็นพวกอีเวนต์เลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแฟนมิทติ้งอันแรกของพวกเราในไทยด้วยก็ฝากิดตคมด้วยครับผมบอกได้ไหมว่าไม่เคยเจอเวอร์ชันนี้ของเราสองคนแน่นอน แน่นอนครับผมคือปกติแล้วอย่างเี้เวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตเราก็จะขึ้นกับพี่ๆน้องๆนะแต่ครั้งนี้ก็เป็นแฟนมิของพวกเรา2คนครับเราก็เลยเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขกันแน่นอนซึ่งเราฉายเป็น2คนเราก็กังวลกันอยู่มีการคุยกันอยู่ว่าแบบตื่นเต้นอยู่ประกอบหน้านี้จะแบบอ่ะเอ่อฟิลแฟนๆก็6คน3คู่เอลเอลก็8คู่แคู่แต่นี้เราฉายเดี่ยวกันเลยแล้วก็แบบอืมจะรอดกันไหมสลงสลิงนี่มาเต็มเลยค่ะโอ้โหต้องรอดูครับวันนี้ต้องรอดูตอนจริงๆแล้วแฟนเดย์ที่ไทยเนี่ยผมตื่นเต้นมากกว่าที่อื่นนะ คือเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบบ้านเกิดของเราเราก็อยากทำให้ดีเพราะว่าสเกลก็จะค่อนข้างใหญ่ด้วยใช่ครับเพื่อสเกลของยูเนี่ยหอแล้วมันเป็นแค่พวกเราสองคนก็เลยพยายามให้เต็มที่มันใว่าจะไม่ตื่นเป็นทีอย่างแน่นอนครับเอาละต้องรอวันจริงเออต้องรอวันจริงต้องก้นไปไหมคะเนี่ยได้ค่ะตีเอาแล้ว หลับไปไหมครับจะทางที่ใสไหมครับจะทำที่ไปกันไหมครับฝากหน่อยแฟนๆติดตามกับแอนี้นะครับขอบคครับผมก็นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีอีกห้าคู่นะพี่ๆน้องๆก็วันมีวันที่22 23 24นะครับผมนอกจากปอนกับภูวินก็จะมีพี่เอิร์ธพี่มีชพี่เฟิร์นข้าวตังพี่ปอพี่บุ๊กครับผมแล้วก็เพื่อนรักจุงดังครับผมครับผมก็ฝากพวกเราทั้งห้าคู่ด้วยนะครับโอเคไปครับ